ความสำเร็จไม่ใช่ของทุกคนครับ ความสำเร็จมีให้สำหรับคนที่พร้อมแลกเสมอครับ คุณพร้อมแลกไหมล่ะครับ Success is not cheap ครับ ความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่ของถูกนะ คุณจำเป็นต้องจ่ายราคาบางอย่างเพื่อความสำเร็จครับ ราคาที่ต้องจ่ายมี 3 อย่างครับ 1. แรงงานของคุณครับ คุณต้องลงแรงครับ 2. เวลาคุณต้องลงทุนเวลา 3 คือเงินครับ คุณต้องลงทุนเงินครับ คุณมั่นใจไหมว่าคุณพร้อมแลก 3 สิ่งนี้ครับ เจ้าของแอร์ยี่ห้อกรีครับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เก่งมากๆ แล้วก็ปั้นจากไม่มีอะไรจนกระทั่งเป็นผู้หญิงรวยระดับต้นๆของประเทศจีน เป็น single mom ที่ทำงาน 27 ปี ไม่มีวันหยุดแม้แต่วันเดียวครับ เขาไม่ได้ไปงานวันเกิดลูก เขาไม่ได้ไปงานวันรับปริญญาลูก ผมไม่ได้บอก this is right นะครับ แต่ this is life ครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันถูกต้อง แต่นี่คือชีวิตจริงครับ คุณพร้อมแลกไหมครับ แจ็คหม่า บอกว่าถ้าเกิดคุณจะสำเร็จได้คุณต้องทำงาน 996 ครับ คือ 9 โมงเช้าจนกระทั่งถึง 3 ทุ่ม 6 วันต่อสัปดาห์ครับ บิลเกตนอนใต้โต๊ะทำงานครับ คุณพร้อมแลกไหมล่ะครับ ถ้าคุณยังไม่พร้อมแลก คุณก็ยังไม่พร้อมที่จะสำเร็จครับ แกรนคาโดนครับ เขียนหนังสือเล่มหนึ่งดีมากเลยครับ ชื่อหนังสือว่า Be Obsessed or Be Average ครับ ถ้าคุณไม่หมกมุ่นเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาก ๆ คุณก็เป็นเหมือนกับแค่คนทั่วไปครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ คุณสามารถกดติดตามไว้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ ทุกวันเวลา 7:30 นจะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับ ส่งตรงมาหาคุณทุกวันครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดให้คุณกดอะไรที่ @ แบงค์สุภกิจครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ